สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่มีนานะคะ ไร่ของเราเองค่ะ สงกรานต์วันสุดท้ายนะคะ เราก็เลยมาเที่ยวกัน มาเล่นน้ำแล้วก็ทำขนมค่ะ ข้าวต้มมัดค่ะ ไปดูกันเลย นี่เดินเข้ามาในไร่นะคะ ผ่านซุ้มเฟื่องฟ้า เดินเข้ามาเลย เดินไปเดินไปนะคะ สั่นนิดหน่อยเพราะว่าเราเดิน ฮัลโหลเด็กน้อย เด็กน้อยเล่นน้ำ
มีทั้งลูกมีทั้งตัวแท้เลยน่ะ
ทำไมลอยอย่างนั้นน่ะ
ฝึกฝึกอยู่นิ่งๆอ่ะลอยมาหาพ่อมาหาพ่อมา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กน้อยเล่นน้ำ
ลอยมาลอยมา
ไม่น้อยเดียว
อันนี้ฝึกว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยไปเลย
อืม
ไม่ใช่เดินเอาเหรอ
เดินทำยังไงอ่ะ
เอางี้นะ
<laughs>
ลอยไปหาเสานั้นแล้วก็ลอยมาหาพ่อใหม่โอเคไหม
โบกมือหน่อยจ้าโบกมือหน่อย
เจ้าไหน
ว่ายเก่งขึ้นอ่ะไม่น่า
ไปทางนี้นะคะ
ลองว่ายเหมือนพี่เขา นั่นแหละนั่นแหละ โอเค
ไปดู
สลับสลับแขนไป
คุณแม่ คุณแม่ห่อข้าวต้มนะคะ
มันขึ้นมันจะเร็วขึ้น คือตอนที่เรามาตอนแรกโอ้ช้างมากเลยใช่ไหม ตอนนี้มันเร็วขึ้นเยอะเลยนะ
นี่
คือท่าท่า basic พอเราคล่องตัวแล้ว
ข้าวต้ม มัด
มันจะทำให้เร็วขึ้น เวลาเราจะว่ายน้ำเนี่ย เร็ว
ยิ้มสวยๆหน่อยไหม
นี่คือ
ยิ้มดู
ขาไม่ขยับถ้าขาไม่ขยับมันจะไม่มันจะไม่ไป มันจะอยู่กับที่มันจะมาช้ามาก
โอเคค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของข้าวต้มกำลัง นึ่งพอดี
เนี่ย ก็จะดึงมาเก็บตรงนี้ก่อน แล้วแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเวลาเราดึงใช่ไหม เราก็ต้องยกตัวขึ้นไปด้วย มันก็จะเราก็จะลอยไปกัน ดึง ดึงขึ้นเราก็จะดึงขึ้น ไอ้นั้นมาจับ ไอ้ไอ้ เราจับด้านหลัง ไม่ได้ไหม หางกระห้างออกก็ดอกกระเดียว